นะโรงแรมที่เราพัก The Langham ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเรียกว่า Federation Square ไหม กลุ่มวัยรุ่นนักเรียน ทำอะไรกันเต็มเลย ก็ทำอาคาร สวยดี ความใหม่และเก่า คนก็มานั่งตากแดด ไอเรากลัวแดด ดูกล้อง โอ้โห Exhibition ตอนนี้มีความรู้สึกหิวมากเลย ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า พักอยู่นี่ สี่วัน เดี๋ยวมาใหม่อีกค่ะ ช่วงเย็นๆ เดี๋ยวจะเดินไปฝั่งนี้ค่ะ ริมแม่น้ำ Yarra นะโรงแรมที่เห็นข้างหน้า อากาศเย็นสบายค่ะ แต่ว่าก็มีคน เยอะที่เขาใส่เสื้อกันหนาวกัน Fed Square เขาทำอะไรวะ เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานฝั่งนี้ นั่นไง โรงแรมอยู่นั่น ใกล้นิดเดียว เฮ้ย เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปถ่ายรูปกันที่ street art ค่ะ ตอนนี้มัน โอ้โห รถ สีสะใจมาก ข้ามดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย อืม หิวอ่ะ โอ้ย ฝั่งซ้าย ฝั่งนู้นไม่สวย กลับไปทางนี้ดีกว่า มีล่องเรือ Yarra อยู่ดูแม่น้ำ Yarra เดี๋ยว พรุ่งนี้ดีกว่า มีเวลา อีกสามวัน ก็คงไม่ทำอะไร ภายในวันเดียวหรอก โอ้ย คนสูบบุหรี่ ไอ้เราก็ หลังจากเป็นโควิดมานี่ ปอดไม่ดีค่ะ ถ้าคนสูบบุหรี่แค่ ขนาดสูบห่างๆเรา เราก็ยัง มีปฏิกิริยาเลยค่ะ จะไอเลยค่ะ แสดงว่าปอดเราไม่ดีละ อืม มาดูดอกอันนี้กันแล้ว โอ้ my gosh เฮ้ย ดอกสวยขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ แม่ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย อืม อืม เออ สวยอ่ะ
And it had to go to the But then like as soon as I checked online, it's like no
น่าจะเป็นสกายทาวเวอร์นะนี่ สูงกว่าเขาอ่ะ ใช่ อยู่ตรงเนี้ย เราเคยขึ้นมาแล้ว ชั้นที่แปดสิบแปด ใช่ไหม ใช่สกายทาวเวอร์ไหม ใช่ใช่ใช่ล่ะ แม่น้ำยาราริเวอร์นะคะ อ๋อ นั่นไง cruise เรืออยู่นู่น ล่องแม่น้ำยาราริเวอร์ โอ้ย ช่วงนี้เริ่มหิวมาก เมื่อเช้าได้กินแค่กาแฟแก้วเดียว